ชื่อคณิตเนี่ยนะครับ คณิตภาพพิติ เพื่อนๆก็เรียกชื่อเล่นชื่อเลขอะไรเงี้ย เวลา เวลาเขาเรียกรวมกันก็เลยเรียกเลขคณิต มันก็เลยกลายเป็นแบบ ติดตัวมาเรียกเวลาบอกคณิตมีใครคนชอบถามคณิตสะกดยังไง ก็เลยกลายเป็นเลขคณิต เลขคณิตไงอะไรเงี้ย ชื่อเลข เริ่มต้นงานก็ ทั้งชีวิตทำโฆษณามามากกว่า คืออยู่เอเจนซี่โฆษณามาตั้งแต่จบ ถ้าตอนนับตอนนี้คือผมอายุ หกสิบเอ็ด เริ่มทำงานตั้งแต่ปี สองแปด นะฮะ มันก็ เกือบ สี่สิบ ปีละ สามสิบ ปีกว่า แต่ทั้งหมดเนี่ยทำแต่ทำแต่โฆษณามาทั้งหมดเลย จนถึงวันหนึ่งเนี่ย เราก็เริ่มรู้สึกว่าเราเบื่อแล้ว เราอยากเกษียณ อยากออก ออกจากงานประจำ ก็คือคิดแบบคนวัยเกษียณนะนะ อยากออกไปจากกรุงเทพแล้ว ตอนนี้ก็คือไปปักหลักอยู่เชียงดาวไปทำบ้าน เสร็จแล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่า เราอะเราอยากวาดรูป เพราะว่าเราเรียนศิลปะมา ในระหว่างทำบ้านก็คิดก็มีความคิดอยู่ว่า คือยังมีฝันอยู่อะในบ้านเราเราก็แบบว่าถ้วยชามเราจะปั้นเองก็ไปเรียนเซรามิก เสร็จแล้วก็แบบว่า เออ เรากำลังปั้นถ้วยปั้นชามของตัวเอง เสร็จแล้วก็มีเชลฟ์ชั้นหนังสือ เสร็จแล้วก็เกิดมีความคิดว่า เออ มันน่าจะดีนะ ถ้าหนังสือที่เราสะสมอะเป็นหนังสือที่เราออกแบบปกเองด้วย มันก็เลยเริ่มต้นมาว่า เออ เรารู้ละ ถ้าเราวาดเล่นอะ ไม่มีใครเห็น พาตัวเองไปออกแบบปกดีกว่า ก็เลยเริ่ม เริ่มเข้าสู่วงการออกแบบปก โดยที่ไม่รู้เรื่อง ค่าจ้างค่าตอบแทนอะไรเลยทั้งสิ้นนะ วงการหนังสือมันอีกวงการหนึ่งอะไรเงี้ย มัน มันเหมือนเราออกเส้นทางนี้เราก็เริ่มอยากเดินไปเรื่อยๆอ่ะ เราก็เลยในที่สุดจะส่งไปที่ไหนดี แล้วก็แบบเออส่งมา Nanmee ดีกว่า ดูเหมือนแบบมีหลายแนวแล้วมีหนังสือที่เราอยากสะสมหลายเล่มนะ แต่มาจากที่นี่อะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่า ลองดีกว่าอะไรเงี้ย ยังคิดเป็นในเชิงทำเพื่อตอบความฝันตัวเองนะ คืออยากมีปก อยากสะสมหนังสือ เสร็จแล้วก็เนี่ยนะฮะ มาเริ่มที่นี่โดยได้ปกแรกก็แบบ ฮะ สี่แผ่นดินเลยเหรอ <laughs> เราก็เลยแบบ โอ้โห มันเป็นหนังสือที่ต้องสะสมปกสี่แผ่นดินเลย เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็โอเค สนุกกับมัน ต้องบอกว่ายากเลยนะ คือเหมือนกับว่า มีความท้อเล็กๆด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นคนที่ติดนิสัยจากทำโฆษณามา เวลาทำอะไรตรงไหนอ่ะ มันต้องตอบได้ พอมันต้องตอบได้ เราก็เริ่มรู้สึกว่าปกสี่แผ่นดินน่ะ ถ้าไปดูจากที่เก่าๆมา ก็มักจะเป็นตัวละครกับวัง แต่คราวนี้พอจากที่คุยกับทีมเนี่ย สิ่งที่ทีมอยากได้อะ มันมีรายละเอียด มันเป็นเรื่องของสถาปัตย์ มันเป็นเรื่องของ เครื่องแต่งกายของยุคสมัยมันทำให้ปกนี้เราจินตนาการอย่างเดียวไม่ได้ละ มันกลายเป็นว่าเราต้องทำการบ้าน ตัวละครอ่ะต้องใส่เสื้อผ้าแบบไหน แล้วฉากข้างหลัง ไอ้ประตูหน้าต่างทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องเห็นอยู่จริงในช่วงสมัยนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ มาจนถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เราก็ต้องเราก็ต้องเอามาใส่ ฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่า ทุกรายละเอียดที่เราวาดอ่ะ เรามั่วไม่ได้อ่ะ มันเหมือนกับถ้าเจอคนมาถามเราตอบไม่ได้ตรงนี้เราจะรู้สึกผิดพลาดละ คือเหมือนไม่รอบคอบ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำคนเดียว ก็คือต้องต้องขอบคุณทีมของทางนันมีทางทางบก.ทั้งทุกคนช่วยกัน ป้อนข้อมูลมาให้ ช่วยกันตรวจสอบ เพราะถ้าผมทำคนเดียวผมอย่างที่บอกว่าผมท้อนะ
ผมท้อนะ
<laughs> พอเห็นก็แอบตามอ่านคอมเมนต์นะ แล้วก็ดู ก็สังเกตว่าโพสต์นี้ของนันมีอ่ะมันมีการแชร์ไปเยอะมาก เป็นร้อยกว่าแชร์ แล้วก็ชื่นชมปกกันหมดเลย เราก็เลยแบบว่าช่วงเวลาตรงนั้นน่ะมันลืมไปเลยว่าเคยท้อเคยเหนื่อย เพราะมันมีบางบางจุดที่ผมก็วาดซ้ำไง วาดเองไม่ชอบ เอาวาดใหม่ วาดซ้ำวาดซ้ำ เนื่องจากว่าแนวปกเนี่ยยังไม่เคยวาดให้ใครเลย อยู่ดีๆก็มาวาดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็เลยมีการวาดเองแก้เอง วาดเองแก้เองด้วย ตัวเองก็ก็ซ้ำของตัวเองอยู่แล้ว ก่อนที่จะมาถึงทีมให้เห็นเนี่ย ฉะนั้นพอพอทุกคนชอบเราก็รู้สึกเออมันคุ้มค่ามากเลยกับตรงนั้น คิดว่าลำพังเรื่องราวสี่แผ่นดินน่ะ มันมีค่ามากแล้วแหละ ด้วยบทประพันธ์มันดีอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยพอมีคนเลยมาชอบเรื่องปกด้วย มันเหมือนกับว่า เออเราก็ได้อย่างที่เราต้องการ คือเราต้องการปกหนังสือส่วนตัวสวยๆสะสม เป็นวรรณกรรมชั้นเยี่ยมด้วยอะไรเงี้ย มันก็ พอมีคนชื่นชม ชื่นชอบมากก็ ก็ดีใจนะฮะ คนที่เกิดชื่นชอบในงานของสี่แผ่นดิน ในงานของผมเมื่อเกิดจะมาตามสไตล์ผมดูอ่ะ ต้องบอกเลยว่า เวลาผมทำปกอ่ะ ผมมีแนวคิดเหมือนกับตัวเองเป็นเป็นพ่อครัวหรือเป็น เป็น interior designer คือไม่ได้เอางานตัวเอง ไม่ได้ตั้งตัวเองเป็น artist ที่ไปทำปกไหนก็จะหน้าตานี้หมด ทุกครั้งอ่ะผมเปลี่ยนสไตล์การทำปกไปตามนิยายเรื่องนั้นๆ เดี๋ยวก็จะวาดหวานแหวว เดี๋ยวก็วาดแบบดุดัน อย่างไปวาดเรื่องแบบฆาตกรรมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลือดสาด คือวิธีการวาดไม่เหมือนกันเลย แล้วผมก็ชอบตรงนั้นด้วยนะ ชอบให้เป็นแบบว่า ดูที่เรื่องนั้นมากกว่า แล้วแล้วเราอ่ะ เข้าไปเป็นคนที่ทำไปเป็นแพ็กเกจไปเป็นแบบคนที่ทำให้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้นน่ะมันดูดีในแบบของเขามากกว่า ถ้าชอบสี่แผ่นดินแล้วเนี่ยจะไม่มีงานอื่นเลยที่วาดแนวนี้อีก <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรก ฉะนั้นถ้ากลับไปดูงานของตัวเองจะเห็นว่าวาดแนวอื่นหมดเลย วาดเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่มันมีอย่างหนึ่งที่คนที่รู้จักดีจะรู้ว่าเป็นเรื่องของรสนิยมการใช้สีมากกว่า เช่นเราชอบใช้สีโทนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันจะยังเห็นประปรายอยู่ในชิ้นงานของเรา แต่ว่าเวลาการวาดอะเราเราไม่ติดที่สไตล์เดียวนะฮะเลยว่างานของผมเองที่เวลาผมวาดเนี่ย วาดเล่นวาดส่วนตัว จะเป็นแนวแบบหวานแหววกุ๊กกิ๊กมากเลยนะ หาดูได้ในใน ไอ จี ก็เลขคณิตนะครับ จะเห็นเป็นภาพสีน้ำใสๆ เขียนกลอนปล่อยกลอนเปล่า เขียนอะไรไปเรื่อยเปื่อย ไอ จี ก็เลขคณิต L E K A N I T นะครับ ส่วน Facebook ก็เลขคณิตเหมือนกัน แล้วก็ต่อด้วยน้ำหมาอะไรเงี้ย